อยู่แล้วครับนะ โอ้สวยครับโอ้ลุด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  กันแล้วครับนะ อยู่ครับผม ครับสวัสดีครับนะ บ่ได้ออกมาตกปลาโดนแล้วครับผม มีภาพมันยางเหล่นนะครับผม โอ้น้ำ ลงหลายครับมันเนี่ยนะ เห็นตะลิงมาเลย อุปกรณ์เนี่ย ลอกได้ว่าสิ้นเลียนนะครับ ขั้นได้ว่า เอ็กเซเลอร์หรือยังเนี่ยนะครับ ชุดเก่าแล้วครับผม เบิ่งครับสิมีโตวะครับ น้ำมันลงแห้ง เปลี่ยนใส่เงียหน่อยนะครับ เห็นไหมครับนะ <coughs> อันนี้เป็นเงีย ห้าจุดห้าเส้นมั้งครับจำไม่ผิด ลองมั้งครับผม อยู่แล้วครับนะ เปิดกล่องมาท่านครับ <laughs> นี่แหละครับผมใส่ป่า <laughs> แต้มหนึ่งครับผม มันมานมากแล้วครับผม <coughs> ปลามันใส่บ่ค่อยใหญ่ครับ เก็บไปก่อนครับนั่นน่ะ กันแล้วครับนะ ไปแล้วสายแล่นแล้ว โอ้หลุด โอเคนะมันนี่ครับนี่ โอ้วัดคอยโพด มาถึงอีกไม้หนึ่งแล้วครับผม น้ำมันแห้งแห้งครับ โอ้โหนี่มีตูบ่ น้ำแห้งคักเลยครับ สิเหลือรอดบ่ครับผม <laughs> ไม่ก็จะช็อตไปเบิดแล้วบ่ โอ้ยย่างกันสุดคลองแล้วนะ ปลาจักโต นี่คลิปเลยครับ ผมจะเปลี่ยน ตะกั่วให้มันใหญ่กว่าเก่าจักหน่อยครับ มันน้อยโพด อ้าวหล่นไปซ้ำเม็ดหนึ่ง ตะกั่ว ผมสิเอาตะกั่วห้ากรัมใส่นะครับ บางคนก็บ่มักว่าซั้นว่า ว่าปลามันระแวง แต่ผมว่าคัน ปลามันสิกิน จั่งใดก็กินคือเก่าล่ะครับ เครื่องบินก็ หลายครับ บินอยู่เบิดมื้อเบิดวัน นี่ครับผม ได้มาแบบนี้ เบิ่งกันไปนะครับอาน่า ถือแล้วครับอาน่า อ่ามันโตบ่ใหญ่ <laughs> ใส่เดียวกันไปเลยอะนะ คล้องไหนก็เลย เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม ไปเฮ็ดเข้มในอยู่ครับนี่ ตากแดด เออปลาโตบ่ใหญ่เลย เบิ่งกันไปครับผม เวลาปิดกล่องไว้นี่ มันสิกัดเด้ครับ <laughs> น่าเป็นกันบ่ครับผม แต่คันเวลาเปิดท้ายนี่โอ้ย ท้ายจนมาครับ ตีแบบละเอียดยิบเลยเด้อครับวันนี้ แล้วครับน้า บ่ได้กดถ่ายเลย อึ๊บ โตสวยครับโอ้ลุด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  เออ เกือบไม่ได้เฮิม เกือบไม่ได้เฮิมนะครับ ครับผม ใส่ดีนะครับผม ขีดสองขีดนี่นะครับ ถ่ายรูปเห็ดปกคลิปกันครับผม เฮ้ยส่วนสิหาพ่อแต่ละตัว เมื่อยเลยครับพนะ ถึงอีกแล้วนะน่ะ ตัวใหญ่กับตัวนี้ ครับผมมาแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ ใส่ดี สุดยอดเลยครับตัวนี้ สามสี่ขีดครับผม โอ้มันมันครับ มันมันครับอันน่ะ สุดยอด เออเสียงเดียว ไม่ได้เปิดกล้อง ขอบคุณครับ โอ้สุดยอดครับผม น้ำแห้งๆด้วยครับนี่ น้ำบ่ฮอด ฟุตหนึ่งซ้ำครับนี่ โอ้คิดว่าสิมีโตนะครับ มันๆครับผม น้ำมันแห้งครับผมผม เลยลองตีเบิ่ง คิดว่ามันสิมีโต นี่นะครับเฮียสีขาวครับผม ปลายางส่งแซดนะครับเขาเอิ้น นี่ครับตัวหนึ่งแลนนี่นี่ อืม ไปแล้วครับนะ โอ้ยหลุด อืม โอ้ยว่าสิให้น้าๆได้เบิ่งนี่ก็ได้ <laughs> หลุดพุ่นครับ ฟองเต็มอยู่ฝั่งพุ่น โอ้ยมีตัวนั้น วานบ่มีตัวนั่นน่ะ อยู่อีกแล้วครับ <laughs> ปิดกล้องยามใดกัดยามนั้นเลยโอ้ เงือดหลาย เปิดกล้องกันบ่กัด ว่าอีกแต้มหนึ่งครับ ของเก่านี่นะครับนี่ ถามมันไล่กัดปลาหน่อย ตีใส่กัดเลยครับผม แต้มหนึ่งครับผม อึ๊บ เออ กัดแล้วครับนะ อยู่ครับผม
Wow.
อืม เบ็ดพันปลายใกล้ เสือกันพันนี่ครับ บ่มักหม้องนี้ล่ะ อยู่อยู่ครับปลา โอ้โถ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  มาแล้วครับ จื้ย ที่เฮาตามหาครับผม ใส่สวยๆครับ
Wow.
สองขีดสามขีด มันมานครับ กัดแล้วครับนะ อยู่ครับผม โอ้ย ขึ้นจังเลยเนาะบัดนี้ อืมติดผักตบเลย แน่นเอียกเลยครับ จังได้เสียวขึ้นได้เอ้ยเยอะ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  มาแล้วมาแล้ว โอ้ หนังชีวิตแหละครับอาหน้าไปนี่ มาแล้ว โอ้ โอ้ยเกือบว่าไรครับผม ไปขาบไว้ นี่นะครับผม มันมันครับ ถ่ายไปละ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ซ้ำนี้แหละครับแม่หน้า คำแล้วครับผม เดี๋ยวผมไปถ่ายปลาเบิ่งนะครับ โดนๆได้ออกมาเทียนึงครับผม โอ้เมื่อยแหล่เลยครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ผลงานปลามื้อนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับ ตูบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมนะ
บ่แห้งหรอก
พอได้ม่วนครับผม